เป็นมนุษย์ออฟฟิศเราจ่ายประกันสังคมมาทุกเดือนจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง จ่ายประกันสังคมเดือนละ750 บาท เบิกอะไรได้บ้าง ส่งประกันสังคมมา10 ปีแล้วอะแล้วต้องส่งต่ออีกกี่ปีอะกรุงศรีเดอะโค้ชคิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ ตอนรับเข้าสู่กรุงศรีเดอะโค้ชคิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้นะฮะนี่แหละครับกับคำถามเหล่านี้ที่หยิบยกมาเปิดรายการเชื่ออย่างยิ่งว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็เป็นพนักงานเงินเดือนแล้วก็มีการจ่ายประกันสังคมเป็นประจำอยู่แล้ววันนี้อยู่กับโค้ชโต้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โค้ชโต้ครับมันมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างฮะ
สิทธิประโยชน์ประกันสังคม มนุษย์เงินเดือน
ครับ
จะอยู่ที่มาตรา 33 เขาจะให้สิทธิประโยชน์ 7 กรณีด้วยกัน
7 กรณี
ทุกช่วงจังหวะชีวิตของเราเลยครับแบม
โอ้โหตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
ตั้งแต่เกิดทำงานแก่เจ็บแล้วก็ตายเลยครับ
ทุกช่วงชีวิตจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่
งั้นขออนุญาตเจาะลึกลงไปในแต่ละช่วงชีวิตเลยเริ่มจากเกิดก่อนเลย
สมมุติว่าเรากำลังจะมีลูก
ครับ
เราสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้คนละ 15,000 บาทต่อการคลอด 1 ครั้งครับ
เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้นะฮะ 15,000 บาทเหรอฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ต่อการคลอด 1 ครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย
งั้น ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ใช่
งั้นสมมติอยากมีลูกสักโหลหนึ่งอะฮะ
ได้เลยครับ เชิญตามสบายได้เลย
อันนี้ก็คือจะได้รับตั้งแต่คลอดลูกเลย
ถูกต้องครับ
ผู้หญิงเบิกได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็นคุณแม่แล้วผู้ชายล่ะครับเบิกได้ไหมฮะ
ต้องเลือกระหว่างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จะเป็นคุณแม่หรือว่าคุณพ่อก็ได้ครับ
ต่อเนื่องมาเลยครับอีกช่วงหนึ่ง
เมื่อลูกเราโตขึ้น
ครับ
เราสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้ คนละ 800 บาทต่อเดือน เบิกได้จนถึงลูกเราอายุ 6 ปีบริบูรณ์ สูงสุดครั้งละ 3 คนครับแบม
สูงสุดครั้งละ3คนนะฮะอันนี้ก็คือตั้งแต่หลังจากเกิดมาไปจนถึง6ขวบเลย
ถูกต้องครับ
งั้นต่อเนื่องมาอีกหนึ่งช่วงชีวิตที่สำคัญเลยก็คือการทำงานครับ
ประกันสังคมเนี่ยเขาจะคุ้มครองเราเมื่อเราตกงานครับ แบ่งออกเป็น 2 กรณีนะแบม
2กรณีในการตกงาน
กรณีแรกคือเราถูกไล่ออก เราจะได้รับเงินทดแทนช่วงที่เราตกงานเนี่ย 50% ของรายได้
50% ของรายได้
สูงสุดนาน 180 วัน โค้ชจะยกตัวอย่างนะ
ครับ
สมมุติเราเงินเดือน 20,000 บาท ประกันสังคมเขาจะคิดฐานเงินเดือนสูงสุดไว้อยู่ที่ 15,000 บาท แสดงว่าถ้าเราถูกไล่ออก เราจะได้รับเงิน 50% ของ 15,000 บาท
นั่นก็คือ
7,500 บาท
7,500 บาทอันนี้
นานสูงสุด 180 วัน
คือต่อเดือน
ต่อเดือนครับ
นานสูงสุด180 วันนั่นก็คือประมาณ3เดือน
6 เดือน
ขออภัย <laughs> อันนี้ตัดออกได้ตัด on air ได้เลยนะฮะอยากให้ใครรู้ผมจบบัญชีนะฮะก็คือ5
จริงเหรอฮะ
4 3 180 วันก็คือประมาณ6เดือน
ครับ ถูกต้องครับ อีกกรณีหนึ่งนะ คือเราอะลาออกเองแต่ว่าเรายังหางานใหม่ไม่ได้
ออกเอง
เราจะได้รับเงินค่าทดแทนตอนที่เราว่างงานเนี่ย 30% ของรายได้ โค้ชยกตัวอย่างนะ สมมุติเราเงินเดือน 20,000 บาท
ครับ
ประกันสังคมจะคิดฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท แสดงว่าเราเนี่ยสามารถขอรับเงินทดแทนช่วงที่เราตกงานได้ 30% ของ 15,000 บาท ก็คือ 4,500 บาท นานสูงสุด 90 วัน หรือว่า 3 เดือนครับ
อันนี้ 90 วันทำงานเรื่อยไปครับจนกระทั่งเกษียณ
โอ้ เป็นวันที่หลายคนรอคอย ประกันสังคมครับ จะจ่ายเงินชราภาพขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมมานานเท่าไหร่แล้ว
ครับ
แบบที่1นะ จ่ายเงินเข้าประกันสังคมน้อยกว่า 180 เดือน
อือฮึ
และมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์
ครับ
แบบนี้จะได้รับเป็นเงินก้อน เรียกว่าบำเหน็จชราภาพ ซึ่งในบำเหน็จชราภาพนะ จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีด้วยกรณีแรกคือ
ครับ
จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคม
ครับ
1 เดือนถึง 11 เดือน เงินที่เราจะได้รับเนี่ยก็เฉพาะส่วนเงินสมทบของเราเท่านั้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งเราจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมมาแล้ว 12 ถึง 179 เดือน
อืม
เงินที่จะได้รับก็คือเงินสมทบส่วนของเราบวกด้วยเงินสมทบของนายจ้าง แล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนด้วยครับ
เมื่อกี้คือแบบที่1นะฮะทีนี้มาแบบที่2ครับ
ถ้าคนที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือนขึ้นไป และมีอายุครบ
ครับ
55 ปีบริบูรณ์
อือฮึ
แบบนี้เราจะได้รับเงินรายเดือน เรียกว่าบำนาญชราภาพ
บำนาญชราภาพเมื่อกี้แบบแรกคือบำเหน็จ
ครับ
อันนี้คือบำนาญ
ประกันสังคมเนี่ยเขาจะดูเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนย้อนหลังก่อนที่เราจะเกษียณ
ครับ
โดยที่เขาจะแคปฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาท โค้ชยกตัวอย่างนะ สมมุติวันนี้เราเงินเดือน 20,000 บาท เราส่งประกันสังคมมาแล้ว 180 เดือน ก็จะได้รับบำนาญชราภาพเท่ากับ 20% ของ 15,000 บาท ก็คือเดือนละ 3,000 บาทครับ
แล้วถ้าส่งเกิน15ปีครับอันนี้คิดยังไงฮะ
ทุกๆปีที่เราส่งเงินประกันสังคมมากกว่า 15 ปี จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเพิ่มเดือนละ 225 บาทครับ โค้ชยกตัวอย่างนะสำหรับคนที่ส่งประกันสังคมมาแล้ว 30 ปี เขาก็จะได้รับบำนาญชราภาพเดือนละ 6,375 บาทต่อเดือน
อืม
จนกว่าจะเสียชีวิตเลยครับ
ครับผมแล้วถ้าอายุเกิน55ปีแล้วแล้วยังทำงานอยู่บางบริษัทเกษียณตอนอายุ60บางบริษัทเกษียณอายุ65อย่างเงี้ยครับอันนี้คือจะได้รับเงินตอนไหนครับตอน55เลยไหมฮะ
ตอน 55 ยังไม่ได้รับเงินครับ
อืม
เราต้องส่งเงินประกันสังคมต่อไปจนถึงตอนที่เราเกษียณ
อืม
แต่การที่เราทำแบบนี้จะทำให้จำนวนปีที่เราส่งประกันสังคมเนี่ยเพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้เราได้รับบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นด้วยครับ
โอเคครบถ้วนสำหรับเกษียณนะฮะต่อเนื่องกันไปเลยนั่นก็คือใน part ของเจ็บ
โค้ชว่าเรามาต่อกัน EP หน้าดีไหมครับ
EP นะอ๋อ EP นี้ยาวเกินไปแล้วใช่ไหมฮะโอเค ก็คือจริงๆแล้วเหลือเจ็บแล้วก็ตาย
ถูกต้อง
อีก2ส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันอยากให้ได้ติดตามกันใน EP หน้าแต่ว่าก่อนที่จะไป EP หน้าให้โค้ชได้ฝากอะไรถึงทุกคนที่ส่งประกันสังคมอยู่แล้วแล้วก็ยังไม่ทราบถึงสิทธิประโยชน์เหล่านี้ครับ
มนุษย์เงินเดือนน่ะที่จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่าได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
ครับ
โค้ชยกตัวอย่างนะบำนาญชราภาพที่เราได้รับต่อเดือนเนี่ยก็หลักพันละเทียบกับเงินที่เราส่งประกันสังคมแค่หลักร้อยต่อเดือนเองเห็นไหมครับว่าคุ้มมากโค้ชคิดว่าสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเนี่ยมีดีกว่าที่เราคิดนะครับ
ครับ ใครคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากแชร์กันด้วยแล้วก็ห้ามพลาดกับ EP หน้าก็ยังเจอกับโค้ชโตอยู่กับอีก2ส่วนสุดท้ายไม่อยากให้พลาดกันกับ Krungsri The Coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกดด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ติดตามทุกช่องทางของ krungsri Simple ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ขอบคุณโค้ชโตครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ